สวัสดีค่ะ พี่จิ๊บ IEE Thailand ค่ะ พบกับพี่จิ๊บในช่อง YouTube IEE Thailand นะคะน้องๆ จะบอกว่าโรงแรมณ area ที่สวยที่สุดของสหรัฐอเมริกา มันยังไม่หมดนะคะน้องๆ วันนี้พี่จิ๊บจะมาบอกเล่าอีกหนึ่งโรงแรมที่อยู่ใน area ของ Lake Tahoe หลายๆ คนหวั่นใจมากว่าอยากจะไป Lake Tahoe แต่ว่ากลัวจะเต็มเหลือเกิน ก็เลยแอบบอกว่ามีอีกหนึ่งโรงแรมนั่นก็คือ Golden Nugget Lake Tahoe นั่นเองนะคะ โรงแรมนี้ตั้งอยู่ในจุดท่องเที่ยวชื่อดังมาก ๆ ของอเมริกา อยู่ณจุดที่เรียกว่า State Line นะคะ ก็คือเป็นเส้นแบ่งระหว่างเขตของรัฐสองรัฐ นั่นก็คือรัฐเนวาดาและรัฐแคลิฟอร์เนีย แต่ว่าตัวโรงแรมของเราจะตั้งอยู่ในจุดของรัฐเนวาดานะคะ โรงแรม Golden Nugget เปิดมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นะคะ น้องๆ หลายๆ คนอาจจะรู้สึกว่าไม่คุ้นว่ามี Golden Nugget ที่ Lake Tahoe ด้วยหรอ จริงๆ โรงแรมผ่านการเปลี่ยนชื่อมาหลายครั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Sahara Tahoe High Sierra Resort Lake Tahoe Horizon และล่าสุดก็คือ Hard Rock Hotel and Casino พอจะคุ้นแล้วใช่ไหมคะ แต่เดิมเนี่ยเป็นกิจการของ Paragon Gaming ค่ะ ที่เขาได้ซื้อ license ชื่อ Hard Rock มาจาก Seminole Tribe และบริษัทที่ซื้อกิจการต่อนั่นก็คือ Fertitta Entertainment ค่ะ เขาได้ซื้อกิจการไปแล้วก็เปลี่ยนชื่อและ renovate เป็น Golden Nugget Hotel and Casino นั่นเองค่ะ ในโซนการจัดแสดงเดิมนะคะ Hard Rock ก็จะมีเอกลักษณ์เรื่องของจัดแสดงที่เป็นเกี่ยวกับดนตรีนะคะ ก็อย่างเช่น มีเครื่องดนตรี มีชุด costume ของศิลปินต่างๆ หลายร้อยชิ้นเลยนะคะ ก็ทำการส่งคืนให้กับ Seminole Hard Rock ค่ะ สำหรับโรงแรมในเครือของ Golden Nugget มีที่อเมริกา แปด แห่งนะคะ มีที่ลาสเวกัส ลาฟลิน โคโลราโด ลุยเซียนา มิสซิสซิปปี และแอตแลนติกซิตี้ สาขาล่าสุดก็ที่ Lake Tahoe นั่นเองค่ะ โรงแรมนี้มีพื้นที่มากกว่า เก้าหมื่นเจ็ดพัน ตารางเมตร ติดกับทะเลสาบทาโฮ แล้วก็สนามกอล์ฟ เอชวูด ทาโฮ ลานสกีของ Heavenly Resort อยู่ตรงข้ามโรงแรมบอลลี่ และใกล้กับ Harrah and Harvey นะคะ ถ้าน้องๆมีเพื่อนเป็นกลุ่ม การมาที่ Lake Tahoe ก็ได้เจอเพื่อนเยอะเลยค่ะ ในจุดของโรงแรมเนี่ยมองเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามนะคะ มีภูเขาล้อมรอบนะคะ โรงแรมนี้ใช้เงินในการ renovate อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านดอลลาร์นะคะ ที่โรงแรมมีเปิดให้บริการ fitness center สระว่ายน้ำขนาดใหญ่ แล้วก็มีห้องพักจำนวน ห้า ร้อยสามสิบเก้า ห้องค่ะ มีร้านอาหารและเลาส์จำนวน หก ร้าน พี่จิ๊บขอยกตัวอย่างร้านนะคะ ร้านที่ หนึ่ง Alpine Union Bar and Kitchen นะคะ ร้านนี้เป็นร้านอาหารที่เปิดให้บริการอาหารอเมริกันคลาสสิกสำหรับมื้อเช้า มื้อกลางวัน มื้อเย็นนะคะ มีเมนูอย่างเช่น สเต็ก พิซซ่า frittata ห้องอาหารต่อไปห้องอาหาร Park Prime Steakhouse ค่ะ ร้านเนี้ยเขาเคลมเลยนะ ว่าเขามีรสชาติที่ดั้งเดิมแล้วก็ดี มากกว่าร้านสเต็กในโรงแรมอื่นๆค่ะ เป็นร้านสเต็กทันสมัยนะคะ ที่ได้รับแรงบันดาลใจในการใช้วัตถุดิบสดใหม่จากฟาร์มในท้องถิ่นนะคะ เนื้อวัวของเขาก็เป็นวัวที่เลี้ยงด้วยหญ้าคุณภาพดี แล้วก็เลี้ยงแบบปล่อยนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นยังมีเนื้อ dry age นะคะจาก Harris Farm อีกด้วย ห้องอาหารต่อไปค่ะ The Oyster Bar นะคะ อันนี้เป็นห้องอาหารที่เสิร์ฟอาหารทะเลแบบพรีเมียมนะคะ อย่างเช่น Oyster Shooter Gumbo Cajun Jambalaya แบบดั้งเดิมสไตล์ลุยเซียนานะคะ หากินยากนะ แต่ว่าที่นี่มีนะคะ แล้วก็เสิร์ฟพร้อมไวน์สูตรพิเศษนะคะ ห้องอาหารนี้ได้รับรางวัล Open Table Diner Choice ในปี สองพันสิบห้า แล้วก็ได้รับการเสนอชื่อให้เป็นหนึ่งใน ยี่สิบห้า ร้านอาหารคาสิโนที่ดีที่สุดในอเมริกาโดย Tasting Table ค่ะ โรงแรมนี้เปิดรับน้องที่อยากจะไปฝึกงานในตำแหน่ง Culinary นะคะ โดยน้องๆจะได้ค่าตอบแทนอยู่ที่ สิบห้า เหรียญ Overtime อยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า เหรียญค่ะ ในส่วนของที่พัก น้องๆจะพักเป็นในลักษณะของอพาร์ตเมนต์หรือว่าที่พักเป็นแบบโรงแรมนะคะ ราคาจะอยู่ที่ราวๆ ห้าร้อยถึงหกร้อย เหรียญต่อคนต่อเดือนรวมทุกอย่างแล้ว ตัวอย่างที่พักอย่างเช่น Econo Lodge Inn and Suite นะคะ Rodeway Inn South Lake Tahoe Cedar Inn and Suite ซึ่งน้องๆสามารถที่จะเดินไปทำงานได้ มันอยู่ในระยะเดินนะคะ หรือว่าใครจะซื้อสกูตเตอร์ก็ได้ หรือว่าจะใช้บริการขนส่งมวลชนแห่งใหม่ล่าสุดของ Lake Tahoe ตอนนี้ใช้ฟรีด้วยนะคะ ชื่อว่า Lake Link ซึ่งการให้บริการของ Lake Link เนี่ยเขาครอบคลุมระยะประมาณ สาม ไมล์นะคะ ก็จะเป็นทางที่เราต้องเดินไปทำงานเนี่ยแหละค่ะ ผ่านทางคาสิโนนะคะ จาก State Line ไปที่ Lake Tahoe Community College ในส่วนสวัสดิการของพนักงานนะคะ จะมีในส่วนของยูนิฟอร์ม มีอาหารราคาพนักงาน แล้วก็มีส่วนลดสำหรับใช้บริการซื้อสิ่งต่างๆในโรงแรมค่ะ ด้วยความที่โรงแรมนั้นล้อมรอบไปด้วยโรงแรมพี่น้องต่างๆนะคะ เยอะแยะไม่ว่าจะเป็น Harrah and Harvey Lake Tahoe นะคะ น้องๆเดินได้เลยเพราะว่าเราจะมองเห็นอยู่ด้านหน้าเลยนะคะ ทะเลสาบ Lake Tahoe Safeway Safeway ก็คือเป็นห้างสรรพสินค้าที่ให้เราไปช้อปปิ้งได้นะคะ Village Center และ Outlet ที่อยู่ใกล้ที่สุดชื่อว่า The Summit Reno นะคะ ใช้เวลานั่งรถประมาณ ห้าสิบ นาทีค่ะสำหรับ น้องๆที่ต้องการจะเดินทางไปเที่ยวนะ โดยใช้เครื่องบินนะคะ ไปได้ที่ Reno and Tahoe International Airport ใช้เวลาเดินทางแค่ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ในส่วนสภาพภูมิอากาศของพื้นที่ที่ Lake Tahoe นะคะ ถือว่าอากาศดีตลอดทั้งปี แล้วก็ในช่วงหน้าหนาวมีอากาศเย็นบ้างนะคะ ภูมิอากาศอยู่ที่ราวๆประมาณช่วงที่ร้อนที่สุดนะก็คือ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะคะ ประมาณเดือนกรกฎาคม แล้วก็ช่วงที่อากาศหนาวเย็นที่สุดก็คืออยู่ประมาณเดือนมกราคม ลบสี่ องศาเซลเซียส หิมะนะคะจะมีในช่วง winter โดยที่ท่านหนาที่สุดเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าจุดเก้า นิ้วค่ะ โดยรวมแล้วเรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ของอากาศที่เย็นสบายตลอดทั้งปี ในยอดเขาก็จะมีหิมะปกคลุมนะคะ สามารถไปเล่นสกีได้ ที่ Lake Tahoe มีกิจกรรมให้เราทำมากมายหลากหลายนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่าทำอะไรได้บ้างนะ คลิกลิงก์นี้เลยนะคะ และในวันนี้พี่จิ๊บจะพาน้องๆไปเที่ยวที่เมืองรีโน่ค่ะ รีโน่เนี่ยอยู่ห่างจาก Lake Tahoe นั่งรถยนต์ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ เป็นเมืองทางด้านตะวันตกเฉียงเหนือของรัฐเนวาดาเนอะก็ถ้าเกิดว่าตรงตรงจุดที่เราอยู่เนี่ยนะคะ รีโน่จะห่างจากเราเนี่ยประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตร เมืองนี้เป็นเมืองที่มีคอนเซปต์น่ารักมาก คำขวัญน่ารักมาก น้องๆอาจจะเคยได้ยินเนาะเขาบอกว่าเมืองนี้มีสโลแกนว่า the biggest little city in the world หรือว่าเป็นเมืองเล็กๆที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ที่รีโน่เป็นที่รู้จักดีในด้านของอุตสาหกรรมคาสิโนและการท่องเที่ยว เมืองนี้ที่ชื่อว่ารีโน่เพราะว่าตั้งชื่อตามพลตรีเจสซี่แอลรีโน่นั่นเอง เมืองรีโน่เป็นส่วนหนึ่งของเขตมหานครรีโนสปาร์คนะคะ ซึ่งเป็นเขตมหานครที่มีประชากรมากเป็นอันดับสองของรัฐเนวาดานะ ก็รองลงมาจากลาสเวกัสนะคะ เมืองนี้มีประชากรอยู่ที่ประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น คน ในช่วงศตวรรษที่ สิบแปดอะค่ะ ช่วงนั้นเป็นช่วงเรียกว่ายุคขุดทองเนาะ ก็เขาก็ไปเจอว่าที่พื้นที่ของเมืองรีโน่เนี่ยมีทั้งแร่เงิน มีทั้งแร่ทองนะคะ เขาก็เลยมีคนเข้ามาขุดทองเยอะมาก จนต้องทำให้มีการสร้างรถไฟที่เชื่อมจากรัฐแคลิฟอร์เนียไปที่รัฐยูทาห์นะคะ มันก็ยิ่งทำให้มีคนเข้ามาเยอะขึ้น เพราะว่าการเดินทางสะดวกสบายมากขึ้น ทำให้เมืองนี้เป็นเมืองที่เจริญรุ่งเรืองในฐานะศูนย์กลางธุรกิจแล้วก็เกษตรกรรม ในขณะที่ความเจริญรุ่งเรืองทางด้านการขุดทองแล้วก็แร่เนี่ยอาจจะลดลงตามระยะเวลาเพราะว่าเขาขุดออกไปแล้วนะคะ ช่วงประมาณต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ทำให้ธุรกิจของเนวาดาก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ กลายเป็นว่าจากชุมชนสำหรับคนที่ที่มาทำเหมืองแร่เนี่ยก็ต้องเปลี่ยนไป แต่เปลี่ยนไปรูปแบบไหนอันนี้น่าสนใจมากนะคะ เศรษฐกิจของรีโน่ยังคงเติบโตไปอีกเมื่อรัฐเนวาดาออกกฎหมายให้สามารถเล่นการพนันได้นะคะ ในปี หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยยี่สิบเก้า นะคะ และที่น่าสนใจอีกหนึ่งอย่างก็คือในช่วงเวลานั้นมีกฎหมายเรื่องการหย่าร้าง คือโดยปกติอะค่ะ คนที่อเมริกาเนี่ยจะหย่าร้างกันได้หลังจากที่แต่งงาน หก เดือน แต่ที่รัฐเนวาดาอนุญาตให้หย่าร้างได้หลังจากแต่งงานกัน หก สัปดาห์นะคะ นั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้กิจการโรงแรมเกิดบูมขึ้นมาเลยทีเดียว เพราะว่ามีคนจากทั่วอเมริกามารอพักอาศัยอยู่ที่รีโนเพื่อจะหย่าร้างกันนะคะ ในสมัยนั้นมีนักเดินทางที่เดินทางมาที่เนี่ยเพื่อหย่าร้างเยอะมาก แล้วก็เป็นที่รับรู้ของคนทั้งประเทศ จนมีคำกล่าวที่แบบว่าฉันจะไปรีโน่นะ แปลว่าฉันจะหย่ากับเธอนั่นเองนะคะ ปัจจุบันนี้แม้ว่าจะไม่มีเรื่องของการขุดแร่ทองแร่เงินนะคะ ไม่มีใครมารอหย่าที่รีโน่อีกแล้ว แต่ว่ารีโน่ก็เป็นเมืองที่มีการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องเนาะ มีบริษัทใหญ่ๆเข้ามาลงทุนเยอะนะคะ แล้วเขาก็ทำลงทุนด้านของ metro มีการจ้างงานมากขึ้นนะคะ มีบริษัท Amazon เข้ามา Tesla Panasonic นะคะ Microsoft Apple Google เข้ามาทำให้ที่รีโน่เองก็กลายเป็นเมืองหลักทางด้านอุตสาหกรรมเทคโนโลยีของอเมริกานะคะ กิจกรรมที่ทำได้ในเมืองรีโน่เยอะแยะมากมายมหาศาล เดี๋ยวเล่ากิจกรรมแปลกๆนะคะ กิจกรรมที่ทำได้อย่างเช่น Hunt Walking Tour เนอะอันนี้จะเป็นกิจกรรมที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับแก๊งมาเฟีย แก๊งสเตอร์ในพื้นที่นี้นะคะของรีโน่ในอดีตนะ ก็จะมีไกด์นำเที่ยวนะคะ พาเราไปดูว่าสถานที่นี้เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ กิจกรรม Axe Throwing นะคะ ก็เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจ เพราะว่าอันนี้เป็นกีฬาชนิดใหม่ที่ได้รับความนิยมอยู่ในขณะนี้ก็คือการขว้างขวานนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นการออกกำลังกายนะคะ กิจกรรม Latency วี อาร์ ถ้าเกิดว่าไปเที่ยวกับเพื่อนๆ เล่นเป็นกลุ่มก็จะสนุกมากๆเลยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆให้ทำอีกเยอะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่จิ๊บจะพาไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์บ้างนะคะ ที่นี่พิพิธภัณฑ์ที่น่าสนใจมากๆ เป็นเรียกได้ว่าผู้คนจากจากทั่วอเมริกามาเพื่อที่นี่เลยก็มีนะคะ นั่นก็คือพิพิธภัณฑ์ยานยนต์แห่งชาตินะคะ ที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้จัดแสดงคอลเลกชันรถยนต์ที่น่าสนใจ มีรถยนต์แสดงมากกว่า สองร้อย คันนะคะ รวมถึงเคยมีการจัดแสดงรถยนต์ที่เป็นรถของคุณวิลเลียมฮาร่านะคะ เจ้าของโรงแรมฮาร่านั่นเองนะคะ ที่เขาเสียชีวิตในช่วงประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ช่วงนั้นก็เลยมีการจัดแสดงรถยนต์ของเขาเนี่ยจำนวนประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ คัน เรียกได้ว่าเป็นการจัดแสดงรถยนต์ในประวัติศาสตร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ต่อมาเนี่ยโรงแรม Holiday Inn ได้เข้าซื้อกิจการของคุณวิลเลียมนะคะทำให้ทั้งโรงแรมคาสิโนแล้วก็คอลเลกชันรถยนต์ของเขาถูกขายออกไปส่วนหนึ่งนะคะ ส่วนส่วนที่ยังเหลือก็ถูกนำมาจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์นั่นเอง นอกจากรถแล้วพิพิธภัณฑ์นี้ก็ยังมีร้านกาแฟ มีโรงละคร แล้วก็มีนิทรรศการต่างๆด้วย พิพิธภัณฑ์นี้ถือว่าเป็นหนึ่งในสิบพิพิธภัณฑ์รถยนต์ชั้นนำในสหรัฐอเมริกาค่ะ พิพิธภัณฑ์ที่สองก็คือพิพิธภัณฑ์ศิลปะเนวาดานะคะ ที่เปิดขึ้นมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นพิพิธภัณฑ์แห่งเดียวในเนวาดาที่ได้รับการรับรองจาก American Alliance of Museum นะคะ แล้วก็เป็นจุดหมายปลายทางของคนที่ชื่นชอบศิลปะเนอะเขาก็จะมีการจัดแสดงศิลปะร่วมสมัยนะคะ ศิลปะแนวตะวันตกนะ และมีกิจกรรมที่พลาดไม่ได้โดยเด็ดขาดนะคะ กิจกรรมที่หนึ่งนะ น้องคนไหนที่ชอบกีฬานะคะ ที่นี่มีสนามเบสบอล Greater Nevada เขาจะมีการแข่งเบสบอลทั้งปีนะคะ คนที่อเมริกันชอบเล่นเบสบอลนะ แล้วมันก็ดูเท่มากๆด้วย ยังไงลองมาชมดูนะคะ กิจกรรมที่สองคือการแข่งขัน Reno Air Races อันนี้จัดในช่วงของเดือนกันยายน เป็นการแข่งขันขับเครื่องบินเล็กนั่นเอง แล้วก็จะมีการแสดงขับเครื่องบินโดยทหาร แล้วก็มีนิทรรศการที่เกี่ยวข้องกับเครื่องบิน ใครที่ชอบนะคะ หรือว่าใครที่อยากรู้นะว่าเขาขับเครื่องบินแข่งกันนี่มันเป็นยังไงต้องมาดูนะคะ กิจกรรมที่สามก็คือการแข่งขันบอลลูนนั่นเอง The Great Reno Balloon Race นะคะ อันนี้ก็ดูแปลกแล้วก็น่าสนใจนะคะ ที่ไทยนี่ยังไม่มีเกิดขึ้นนะคะ ก็คือเป็นการแข่งบอลลูนจากเริ่มต้นจุดเล็กๆ เขาแข่งกันแค่มีบอลลูนแค่ ยี่สิบ ลูกนะคะ ก็คืองานของเขาเนี่ยเริ่มในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง แต่ว่าปัจจุบันนี้มีเป็น หนึ่งร้อย บอลลูนเลยนะคะ แนวคิดที่สร้างกิจกรรมนี้ขึ้นมาก็คือเขาต้องการให้นักท่องเที่ยวเข้ามาชม เหมือนกับว่าในช่วงนั้นน่ะจะมีงาน Reno Air Races นะคะ ก็เลยคิดว่าถ้างั้นก็จัดอีก festival หนึ่งขึ้นมาในระยะเวลาเดียวกันซะเลย นักท่องเที่ยวจะได้เยอะๆ และต่อมา สี่สิบสอง ปีแล้วนะคะที่มีกิจกรรมนี้และมันกลายเป็นว่าทุกคนจะต้องมาที่นี่เพื่อดูบอลลูนนะคะ เรียกได้ว่าเป็นประเพณีเลย เพราะว่ามีชื่อเสียงระดับโลกแล้วก็กิจกรรมนี้ยังได้รับรางวัลกิจกรรมพิเศษที่ดีที่สุดในรีโนและกิจกรรมพิเศษที่ดีที่สุดในเนวาดาตอนเหนือนะคะ ในแต่ละปีมีผู้เข้าชมงานนี้มากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คนต่อปีเลยสำหรับน้องที่สนใจอยากจะไปที่ Lake Tahoe ยังไงยังไงก็ช้าไม่ได้นะคะน้องๆ เพราะว่า location นี้เป็น location ที่ใครๆก็อยากไปนะ สถานที่ท่องเที่ยวเหมือนสวิตเซอร์แลนด์ของอเมริกานะคะ ต้องรีบสมัครนะคะ กรอกใบสมัครที่ ไลน์ at I E E intern นะคะ หรือว่าจะมากดติดตามกดกระดิ่งที่ช่อง YouTube ของ IEE Thailand ก็ได้เวลาที่มีอัปเดตอะไรอย่างเงี้ยน้องจะได้ไม่พลาดนะคะ พบกับพี่จิ๊บใหม่ในคลิปหน้าค่ะ รอดูว่าจะมีโรงแรมไหนมาฝากกันนะคะ สวัสดีค่ะ